อ่ะสวัสดีครับ ต่อกันคลิปที่สองนะครับสำหรับเจ้า Sorotec ห้า เค นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการถอดบอร์ดหรือบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรเลยกับการ รื้อบอร์ดเจ้า Sorotec นะครับ ตอนนี้อาการที่ตรวจเช็คแล้วเบื้องต้นก็คือ MOSFET นะครับ เจ้าตัวเล็ก ไปทั้งแถบนะครับ ก็คือว่าอย่างที่คาดการไว้แรกๆเลยก็คือว่าจ่ายไฟ ดี ซี เข้าแล้วช็อตเลยแสดงว่า MOSFET ตัวเล็กไม่น่าจะรอดนะครับ ก็ ไม่ผิดเพี้ยนจากการคาดเดานะครับ ไปทั้งแถบเรียบร้อย ทีนี้ MOSFET ฝั่งตัวใหญ่ ก็เสียด้วยเช่นกัน แต่ก็ยังมีตัวที่ยังพอหลงเหลือรอดชีวิตอยู่นะครับ ทีนี้ว่าแบบเนี้ย การตรวจซ่อมเราก็ต้องรื้อออกมาทั้งแถบ ทั้ง ทั้ง heatsink สองฝั่งนี้ต้องรื้อออกมาหมดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการตรวจเช็คอุปกรณ์อื่นๆ และง่ายต่อการถอด MOSFET นะครับ heatsink ก็ต้องถอดด้วย ไอไอ ภาค output ก็เหมือนกันนะครับ เจ้า heatsink ตัวนี้ ก็คือยกออกมาทั้งแผงเลย เราก็ทำการดูดตะกั่ว ไอที่ขา MOSFET นะครับ ทั้งแถบเลย แล้วเราก็ยกออกมาทั้ง heatsink เลยนะครับ อ่าไอตัวนี้มันจะถอดง่ายหน่อยภาค output นะครับ heatsink ตัวนี้ เอ่อที่เป็น MOSFET ตัวใหญ่จะถอดง่ายหน่อย เพราะว่ามันขาขามันไม่เยอะนะครับ แต่ ไอเจ้าตัวเนี้ย MOSFET ฝั่ง ดี ซี นะครับ ดี ซี to ดี ซี converter นะครับ เพียบเลยขาก็คือ แค่ถอด MOSFET นี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับ ดูสิ เป็นแถบเลย โอเค ทีนี้ ผมก็จะทำการ ถอด MOSFET แล้วก็ทำการไล่เช็ควัดสัญญาณพวก R chip ต่างๆ ไล่เช็คว่าเสียหรือเปล่า สัญญาณมาครบไหมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้ง Output และ ดี ซี Converter นะครับ หลังจากที่ไล่เช็คสัญญาณเรียบร้อยแล้วใส่ MOSFET กลับไปก็ เจอกันอีกคลิปหน้าอีกทีหนึ่งช่วงที่เป็นการทดสอบนะครับ หลักการตรวจซ่อมก็มีประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรา เช็คว่า MOSFET มันช็อตนะครับ เราก็ถอด MOSFET ออกมาเช็คภาคไดภาค driver ขับ MOSFET ต่างๆ ว่าโอเคสัญญาณพันออกมาสมบูรณ์แบบก็ถึงทำการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เข้าไปนะครับ มันก็จะได้อธิบายในส่วนของบางคนที่บอกว่าอินเวอร์เตอร์พังก็แค่เปลี่ยน MOSFET คือที่จริงแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คุณต้องไล่วัดสัญญาณอีกหลายจุดเลยทีเดียว กว่าจะเปลี่ยน MOSFET เข้าไปได้เนาะโอเค เดี๋ยวก็ มาเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะครับสำหรับเจ้า Sorotec ห้า เค